สวัสดีครับ ผมก๊อฟวงศกรวงโชติปิ่นทองนะครับ วันนี้นะครับตัวผมจะมาแนะนำบริษัท Worldwide Advertising Group หรือว่า WAG Group ให้กับพวกเราได้รู้จักกันนะครับ บริษัทเรานะครับเป็นบริษัทที่ทำการตลาดนะครับ ผ่านระบบมัลติมีเดียนะครับ ทีนี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าสื่อมัลติมีเดียออนไลน์คืออะไรนะครับ วันนี้ผมมีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันนะครับ อย่างที่สองนะครับเขาเรียกว่าสื่อวิดีโอนะครับ และสุดท้ายนะครับสำคัญที่สุดนะครับเขาเรียกว่าสื่อแบนเนอร์โฆษณานะครับ สิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าสื่อมัลติมีเดียออนไลน์ครับ และในปัจจุบันตอนนี้นะครับบริษัทเรานะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับ ดังนั้นนะครับเราจึงมีเจ้าที่ไม่เพียงพอต่อการดูแลฐานลูกค้าของทางบริษัทเรานะครับ ดังนั้นนะครับทางบริษัทเราจึงเปิดรับเจ้าที่เพิ่มนะครับเป็นทั้งแบบพาร์ทไทม์และแบบฟูลไทม์ครับ พาร์ทไทม์นะครับคือคุณสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ต โดยใช้เวลาว่างจากการเรียนหรือการทำงานก็ได้ และแบบฟูลไทม์นะครับคือคุณสามารถเข้ามาที่ออฟฟิศ ทำงานแบบเต็มรูปแบบได้เลยนะครับตรงนี้ ซึ่งหน้าที่หลักๆในการทำงานของคุณนะครับจะมีหน้าที่หลักๆอยู่ทั้งหมด 2 ข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกนะครับคือคุณมีหน้าที่ทำการประชาสัมพันธ์สื่อของทางบริษัทเรานะครับ ซึ่งทางบริษัทเรานะครับจะมีโปรแกรมสำเร็จรูปให้คุณนะครับ เอาไปติดตั้งกับอุปกรณ์ในการใช้อินเทอร์เน็ตของคุณ อันนั้นคือหน้าที่แรกของคุณนะครับ ส่วนหน้าที่ที่ 2 ของคุณนะครับ คือว่าคุณมีหน้าที่ทำการดูแลฐานลูกค้าที่เขากรอกข้อมูลเข้ามากับทางบริษัทของเรา ซึ่ง 1 ฐานข้อมูลลูกค้านะครับจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 500ถึง 2,000 บาท ขึ้นอยู่กับว่าฐานลูกค้านั้นๆที่เขากรอกข้อมูลเข้ามานะครับ และสำหรับคนที่สนใจนะครับ ก่อนที่ทางคุณจะเริ่มทำงานทางบริษัทเราได้นะครับ ทางบริษัทเรานะครับ จะมีการเปิดสอนในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตเว็บไซต์นะครับ ในการทำงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานกับเราในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ตั้งใจจะทำจริง ๆนะครับ ให้คุณนะครับติดต่อ กับคนที่ส่งลิงก์นี้ให้กับคุณดูนะครับ แล้วเพื่อทำการลงทะเบียนกับทางบริษัทเรานะครับ เพราะว่าในหนึ่งรอบนะครับ เรารับจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการสอนงานในรอบนั้นๆด้วยนะครับ และสิ่งที่คุณจะได้รับหลังจากการที่คุณลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือคุณจะรับ SMS นะครับ เพื่อยืนยันสิทธิ์ของคุณนะครับ ในการลงทะเบียนเข้าเทรนนิ่งงานในวันนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ